อะไรชาเขียวพี่ตัวเล็กขวดเท่าไหร่ครับ สวัสดีครับ เหลี่ยมที่กำลังจะเตะกันอยู่นี้นะครับ เป็นเหลี่ยมเสิร์ฟฟรีตายข้ามฟรีตายไม่มีบล็อกนะครับ
ราคาอะไรราคาอะไร
ฝั่งหน้าเฟรมจะเป็นเจ้ายามเจ้าตุ๋งนะครับ จะเป็น เจ้าคอปบางพีจับคู่เฉพาะกิจนะครับกับเจ้าโลดฟันดาบนะครับ สวัสดีพี่หน่องด้วยครับ ผู้ใดเดียวกับเพลงเหรอ อ๋อแบ่ง ภาพเสียงชัดไหมรบกวน คอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ เตะกันที่สิบสองแต้มไม่มีดิวนะครับ สวัสดีน้องอีฟด้วยนะครับ เอา มีโกโก้ไหมครับ มีโกโก้ไหมพี่ตัวเล็ก ไอ้ผมโกโก้หรือกาแฟครับผมกาแฟก็ได้พี่ตัวเล็ก เดี๋ยวผมหาเดี๋ยว พี่ตัวเล็กครับ อ้าว เดี๋ยวคอปนำ นำเท่าไรละสองศูนย์แล้วมั้งครับ จานโลกกับคอปนำไปสองศูนย์แล้วครับเอา ยามเป๋ครับ ปกติเหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยมถนัดของเจ้ายามนะครับเสิร์ฟฟรีตายข้ามฟรีตายนะครับ ตัวเล็กเข้มข้นดิ ยิ่งนมอ่ะยิ่งอัดแน่นเลยอ่ะ สวัสดีครับ
มาซื้อน้ำไปกิน อ๋อนั่นมันกาแฟหรืออะไร
กาแฟครับ มาต้อมซ้อมกันจะห้าร้อย
อีนี่แม่งฟัง ไหนครับ
สวัสดีลิสันแบ็กด้วยนะครับ
อะไรอะพวกมึง
มาทำไมครับเบลิส จานโลกกับครอบนำไปสามศูนย์แล้วนะครับ
เฮ้ย เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเอามาให้เบิ่ง
ขาสูงขาสูง ครับครับ ขาสูงขาสูง เออขาสูง <laughs> สวัสดีอุด้วยนะครับ สวัสดีคุณอุด้วยนะครับ โอ้ โอ้ยจ่าลูกตัวเตะเตะดีนะ ที่มึงก็เห็นจ่าลูกเตะคูเตะ เตะดี ไอ้ไปจีบแล้วว่างั้น จ่าลูกกับเจปาไอ้กับพิม จ่าลูกเบา วันนี้ตอนนี้ยังเป็นคู่นอกรายการอยู่นะครับ ตอนนี้เป็นเหลี่ยมนอกรายการอยู่นะครับแต่วันนี้มีเหลี่ยมในรายการอยู่สิบคู่นะครับ น่าจะเริ่มกันช่วงสักบ่ายๆสักหน่อยครับบ่ายสองบ่ายสามประมาณนี้ครับ สวัสดีพี่มังด้วยนะครับ ครับครับครับอีเบิงยูอีเบิงยู <laughs> สวัสดีสี่คงน้อยเลยครับ โอ้โห โรจน์ฟันดำโมงดีครับค่อยข้าม ขึ้นเตะอะไรก็ได้นะครับไม่ยอมขึ้นเตะครับ โมงเอาก็พอครับเหลี่ยมนี้เพราะว่าแต้มนำอยู่ครับ ลูกเสิร์ฟฝั่งนู้นก็น่าจะขี่อยู่สักหน่อยครับเพราะว่าจานโรดเสิร์ฟหลังเท้าครับ แต้มสี่ศูนย์ครับ ตอนนี้ยามบอกว่าไม่ได้เจอลูกเสิร์ฟหลังตีนมานานครับ ยังมีปัญหากับการเกมรับลูกเสิร์ฟหลังเท้าของจานโรดอยู่นะครับ ฝั่งยามนี้จะเป็นเสิร์ฟ top นะครับ เสิร์ฟ top ไล่เส้นซ้ายขวานะครับ แต่จานโรดนี้หนักอย่างเดียวครับหลังเท้าอย่างเดียวครับ สิบคู่เหรอครับผมว่า ไม่มั่นใจนะครับว่าจะพอว่าจะทันเวลาหรือเปล่าครับ เว้ย แต่ผมว่าสิบคู่นี้ไม่น่าถ้าเตะกันประมาณบ่ายสามนี้ผมว่าไม่น่าทันนะครับ เพราะว่าแต่ละคู่ก็น่าจะมีสัก คิดไปตีไปชั่วโมงหนึ่งครับต่อคู่ ห้าสิบนาทีต้องมีครับกว่าจะวอร์มกว่าจะอะไรกันอีก ผมว่าไม่น่าพอครับ สวัสดีคุณชินวัฒน์ไก่กาด้วยนะครับ นิดกับหนึ่ง คู่ไหนครับนิดกับหนึ่ง อ๋อนิกนิกกับหนึ่งแล้วครับ ยังไม่เตะครับยังยังทั้งคู่ยังไม่มาเลยนะครับ แต่เดี๋ยวสักพักก็คงมาครับเดี๋ยวจะผมจะไลฟ์สดแจ้งให้ฟังอยู่เรื่อยๆนะครับว่านักกีฬาคู่ไหนมากันแล้ว ถ้ามาแล้วก็น่าจะลงเตะกันได้เลยนะครับ ตอนนี้คือนักกีฬามาแบบ คู่ในรายการนี้ยังมาไม่พร้อมกันนะครับบางคนมาบางคนยังไม่มาครับ แบงค์แบงค์แบงค์เตะต่อนี่ใช่ป่ะ แบงค์เตะต่อนี่ใช่ป่ะแบงค์กับตะเพงใช่ป่ะ แบงค์ต่อสามแต้มเสิร์ฟขวา ต่อสามแต้มเสิร์ฟขวาใช่ป่ะ สวัสดีเจ้าพัดกิ่งแก้วด้วยนะครับ คู่ต่อไปในรายการนะครับจะเป็นคู่ของเจ้าแบงค์หัวระเบิดนะครับ เจ้าแบงค์ที่จับคู่กับเหลือเฟือนะครับ ตอนนี้จะผันตัวเองเป็นตะกร้อเดี่ยวแล้วนะครับ ต่อพี่เพงลาดกระบังสามแต้มนะครับ ภาพเสียงชัดเจนไหมรบกวนคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับ
ขี้ผมบ่เบิดจักไรหนึ่งผมก็ยอม
โอเคครับชัดเจนนะครับ จานโลกกับเจ้าคอปนำไปห้าต่อศูนย์แล้วครับ โอ้โหจานโลดเล่นสบายเลยครับลูกนี้ครับ สวัสดีพี่ชิดด้วยนะครับสวัสดีคนขาเล็กด้วยนะครับ มืดใช่ไหมครับคือข้างนอกตอนนี้แดดมันแรงครับ ข้างนอกแดดมันแรงมากก็เลยมันก็เลยดูย้อนย้อนแสงหน่อยครับข้างในสนามก็ ดูมืดๆไปนิดนึงครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวบอกแบงค์ให้ครับ เฮียเล็กตรงข้ามแบงค์ห้าร้อยนะ <laughs> แบงค์แบงค์เฮียเล็กบอกเฮียเล็กบอกว่าตรงข้ามแบงค์ห้าร้อย เฮียเล็กบอกตรงข้ามแบงค์ห้าร้อย <laughs> แบงค์แบงค์บอกได้เล่นนะครับเฮียเล็ก จับส่วนตัวกันเลยครับ คอมขึ้นมาเขาไปยกว่างันไหม เอาละครับเซียนขานอกเสรีไทยก็เริ่มมากันแล้วนะครับ คือ เซียนขานอกเสรีไทยวันนี้น่าจะ ตั้งใจเข้ามาจับคู่ของ นิกบางมดกับหนึ่งบางชันนะครับ เพราะว่าถือว่าเป็นตะกร้อเดี่ยวคู่ใหญ่อีกคู่หนึ่งนะครับ ผมไลฟ์สดให้ชมแน่นอนครับ พี่ล้อสวัสดีครับ
แต่ยังไงแพ้ตลอด
เข้ามาแล้วฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ผมเป็นแอดมินมือใหม่นะครับ เดี๋ยวจะได้ไลฟ์สดให้ชมกันเรื่อยๆ ถ้ามีตะกร้อคู่ไหนมันๆอยู่ต่างจังหวัดผมก็จะไปถ่ายมาให้ชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับก็ไปกดติดตามช่อง YouTube ชื่อช่องว่าตะกร้อเข้าเส้นนะครับชื่อเดียวกันกับเฟซผมเลยนะครับ อย่าลืมเข้าไปกดติดตามนะครับมีตะกร้อคู่เก่าๆ ตั้งแต่สมัยซุปเปอร์แม็ก เดียวกับ เดียวกับใครอะ ช่วงเก่าๆครับตั้งแต่ซุปเปอร์แม็กยังไม่ค่อยมีชื่อเสียงเท่าไหร่ครับเตะกันที่สนามหมู่บ้านนักกีฬาครับ มีคลิปเก่าๆอยู่ในช่องผมที่ผมเคยถ่ายไว้ มีมาให้ชมกันหลายคู่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเจ้านาวินกับกอเอียะ ตั้งแต่ทั้งคู่ยังไม่มีชื่อนะครับ ลองกดเข้าไปเลื่อนดูครับ อ๋อ ที่กำลังถ่ายทอดสดอยู่นี้นะครับเป็นสนาม พุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับใครว่างๆก็เข้ามาได้เลยนะครับ ตอนนี้เซียนขานอกแล้วก็นักกีฬาเริ่มเริ่มเข้ามากันเยอะแล้วครับ ถ้ามาช้ากว่านี้อาจจะไม่มีที่จอดรถยนต์นะครับเพราะรถยนต์น่าจะจอดได้ประมาณสักยี่สิบคันครับ ยี่สิบ ไม่น่าจะถึงสามสิบคันครับตอนนี้ก็เริ่มจะเต็มแล้วครับคนเริ่มทยอยมากันแล้วครับ อ๋อใช่ครับเป็นแม็กเตยครับ วันนี้ตีได้ครับตีไม่เข้ามาตีวันนี้ตีมอสยาม เจ้าโลดฟันดาบนำค่อนข้างห่างนะครับแปดต่อหนึ่งนะครับ โลดโลดอย่าผ่อนเกมดิยาวไปเลย เขาเปิดลูกหลังเท้าไม่ค่อยดีเสิร์ฟไปยามก็แตกแล้ว เอ่อเวลาผมไลฟ์สดนี้พิมพ์ราคาต่อรองอะไรมากันได้เลยตามสบายเลยนะครับ พิมพ์ราคาอยาก อยากคุยราคาต่อรองอะไรคุยกันได้เลยครับตามสบายครับเพราะว่า ผมไม่ ผมปล่อยอิสระให้ ท่านผู้ชมเลยนะครับ บางช่องที่เขาไลฟ์สดเขาอาจจะไม่ให้พิมพ์ราคาอะไรเงี้ยนะครับ แต่ ใน เฟซบุ๊ก ของผมที่ผมไลฟ์สดนี้พิมพ์มาได้ตามสบายเลยครับ เพียงแต่พิมพ์อย่าด่านักกีฬาก็พอครับ ให้เกียรตินักกีฬากันนิดนึงครับ
วัตถุดิบมา ว่ามันเข้มข้นดีนะนี่
เข้มข้นมันหอมนมพี่ตัวเล็ก
ใช่
หอมนมครับ สวัสดีคุณนัท อะไรครับพาเลสโซใช่ไหมครับ
ขนาดชงเองยังเตะดีเลยใคร
แต้มแปดต่อสองครับโลดฟันดาบกับเจ้าคอปนำอยู่ครับ คอปคอปแต้มน้ำไหลคอปสืบกับกิน เออ เบยแพ้เขามากี่กาเว่าอยู่ แต้มแต้มสองต่อแปดครับ เอานี่แหละครับ ปัญหาของนักตะกร้อที่ ไม่ไม่ค่อยได้ซ้อมด้วยกันนะครับจะมีปัญหาช่องกลางแบบนี้แหละครับ ถ้าเขาเสิร์ฟเขาช่องกลางนี้คือไม่รู้ว่าใครจะรับนะครับ ลูกออกครับ แต้มแปดต่อสามครับ โอ้ อ๋อสวัสดีพี่สิมเนี่ยนะครับ นี่แหละครับมีปัญหาช่องกลางกันอีกแล้วนะครับ แต้มสี่ต่อแปดครับ ฝั่งเจ้าคอปกับเจ้าโล่นี้ก็ประมาทไม่ได้นะครับ โอเคครับพี่สิมครับเดี๋ยวปรับกล้องให้ครับ คือตอนนี้มีคนยิงพื้นอยู่ตรงข้างหน้าครับผมก็เลยเอากล้องขึ้นสูงนิดนึงครับ
โอ้ยประกันชั้นหนึ่งมาแล้ว สบายใจ
เอาขานอกเสรีไทยมากันเต็มเลยนะครับ วันนี้น่าจะได้เดือดกันอยู่นะครับวันนี้ครับ เสียงขานอกมากันหลายคนเลยครับน่าจะมารอดูคู่เจ้านิกกับเจ้าหนึ่งนะครับ วันนี้อย่าลืมนะครับ ทางช่องผมนี่จะไลฟ์สดนะครับ เจ้านิกกับเจ้าหนึ่งบางชันนะครับ พี่ตัวเล็กเขาคุยราคาขั้นต่ำไหมครับเจ้าไอ้นิกกับไอ้หนึ่งนะครับ พี่ตัวเล็ก เขาคุยราคาขั้นต่ำกันไหมครับ เท่าไหร่เขาเตะ
เท่าไหร่พันร้อยอ่ะ
ไม่ไม่ใช่ หนึ่งหนึ่งกับนิกอะ
สี่ห้าพัน
อ๋อ สวัสดีน้องเนทด้วยนะครับ น้องเนทหายไปนานนะครับน้องเนท เอาลูกออกครับลูกนี้ครับ
ยักษ์พื้นหิมะคืออะไรครับ
เอ้ยไก่แจ้นะ ที่คนอื่นไปคอมเมนต์ไม่สุภาพช่องแกแกด่านะ ที่ไปคอมเมนต์ ไปคอมเมนต์คนอื่นนี่พื้นหีหมา โอ้ตายไก่แจ้
อันนี้อันนี้เลขอันเขาขายสามร้อยหนึ่งแต่ผมขายให้เขา
เอาประมาทไม่ได้แล้วครับรู้สึกว่าแต้มเจ้ายามกับเจ้าตุ๋งเริ่มไล่มาแล้วครับครับครับบอกโลดเสิร์ฟไส้น้ำหนักโลดครับ โลดไปเสิร์ฟข้องเขาจะซื้อไหม มึงย้ำว่าได้ย้ำว่าได้เสิร์ฟไปนี่ยักเทียไหม ย้ำว่าได้รับลูกเสิร์ฟหลังตีนยักเทีย สนามนี้อยู่พุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับ ขี่เข้ามาในซอยนิดเดียวครับ เจอสนามเลยครับ อยู่เขตพระรามสองนะครับอยู่ถนนเส้นพระรามสองนะครับ เลี้ยวเข้ามาสนามพุทธบูชาสามสิบเก้าแยกสามนะครับ เอ่อตามสายตาผมนะครับระหว่างเจ้านิกกับเจ้าหนึ่งนะครับ ผมว่าเจ้าหนึ่งจะได้ความคล่องตัวนะครับแต่คือตอนนี้ เจ้านิกเนี่ยน้ำหนักขึ้นมาเยอะครับ น้ำหนักขึ้นมาเยอะมาก คู่เจ้านิกกับเจ้าหนึ่งคงต้องรอสักพักนะครับเพราะว่านักกีฬาทั้งสองคนยังไม่มากันเลยนะครับ แต่เสียงขานอกมานั่งรอกันเต็มแล้วครับ ใครอยากจับฝั่งไหนฝากแอดมินจับก็ได้นะครับ แต่ว่าต้องมีข้อแม้ว่าต้องโอนเงิน ต้องโอนเงินมาให้แอดมินก่อนนะครับเดี๋ยวถึงจะจับให้ได้ครับ ถ้าใครจะจับคู่ไหนโอนเงินมาฝากแอดมินจับได้นะครับโอนคุยกันหลังไมค์นะครับ ลูกออกครับโอ้โห เสิร์ฟไส้น้ำหนักกับโจ๊กอ๋อยามบ่สูสียามบ่เบียด
เขาบอกร้อยละสิบบาท
พี่โรดแล้วว่าอาจารย์แล้วว่า
ใครโอนมาร้อยละสิบ ถ้าได้นะ ถ้าได้
ใครใครจะฝากแอดมินจับตะกร้อคู่ไหนนะครับโอนเงินสดมาเลยครับโอนเข้าบัญชีผมได้เลยถ้าได้ผมหักร้อยละยี่ครับแค่นั้นนะครับ คือดีกว่าไปเล่น เว็บฟุตบอลนะครับ ฟุตบอลนี้เตะกันตั้งเก้าสิบนาทีครับกว่าจะจบ ไอ้นี่แป๊บเดียวครับจบครับรู้เรื่องครับได้ตังค์ปุ๊บโอนเงินกลับคืนให้เลยครับ แต้มหกต่อสิบเอ็ดครับ อ๋อพี่สิมเล่นนิกห้าสิบเล่นหนึ่งห้าสิบ สรุปแล้ว ถ้าใครได้ยังไงพี่นิกเอ้ย ยังไงพี่สิมก็เสียเสียค่าน้ำครับเสียค่าน้ำฟรีครับ <laughs> เหลือหักค่าน้ำอย่างเดียวครับ สวัสดีคุณประเสริฐด้วยนะครับคุณประเสริฐกิจ กิจมานะใช่ไหมครับ สวัสดีคุณจักรพงศ์ภักดีด้วยครับ สวัสดีเจ้าเล็กด้วยนะครับ แต้มเจ็ดต่อสิบเอ็ดครับ เจ้ายามเสิร์ฟคล้องมา จันโลดนี้ไม่ได้ขึ้นเตะได้อย่างเดียวนะครับตีหัวก็มง ตีหัวค่อนข้างดีเหมือนกันนะครับ เพียงแต่จานโลดไม่ค่อยเตะเหลี่ยมหัวเฉยๆครับ ถ้าสิบเอ็ดต่อเจ็ดครับแต้มเดียวเกมครับ เกมหรือเปล่าโอ้โหเกมเลยครับ อ่าเดี๋ยวผมขอตัดคลิปเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์สดคู่เจ้าแบงก์กับเจ้าเพลงชุมพลเพลงลาดกระบังนะครับเดี๋ยวผมจะไลฟ์ต่อให้ดูเลยนะครับ